พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ได้ทรงสถาปนากิจการลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จึงได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ในการนี้เครือข่ายบางกล่ำพัฒนาได้จัดให้มีการเดินสวนสนามของลูกเสือ ณ สนามโรงเรียนบ้านโคกเมา ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา โดยมีนายอาจินต์สุขศรีสัง ประธานเครือข่ายบางกล่ำพัฒนา เป็นประธานในพิธี
ประธานเครือข่ายสถานศึกษา บางกล่ำพัฒนา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธาน พี่น้องลูกเสือทั้งหลาย ในฐานะที่ข้าพเจ้า เป็นประธานเครือข่ายสถานศึกษาบางกล่ำพัฒนา ใครขอความร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือทั้งหลาย จงยึดมั่นและปฏิบัติตามอุดมการณ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ
มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย ผู้บังคับบัญชาลูกเสือจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ลูกเสือและเนตรนารีจำนวน สามร้อยห้าสิบ คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน จาก สิบสอง โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนวัดท่าช้าง โรงเรียนวัดนารังนก โรงเรียนบ้านป่ายาง โรงเรียนบ้านหนองม่วงค่ะ โรงเรียนบ้านโคกเมา โรงเรียนบ้านยวนยาง โรงเรียนบ้านยางงาม โรงเรียนบ้านดินลาน โรงเรียนบ้านบางกล่ำ โรงเรียนบ้านโคกเมา โรงเรียนบ้านคลองนกกระทุง โรงเรียนบ้านหาร โรงเรียนวัดเนินพิชัย กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย อีกทั้งเพื่อปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้แก่เยาวชน อาทิ ความมีระเบียบวินัย ความสามัคคี ความอดทน ความเสียสละ และจิตสำนึกในการทำความดีตามกฎของลูกเสือค่ะ